เอาละครับทุกคนหากใครยังจำกันได้นะครับกับเกม Ghost Online เนี่ยในตำนานยุคร้านเน็ตเนี่ยที่เราเคยเล่นกันที่ร้านเกมนะครับตอนเด็กๆเลย ตอนนี้เนี่ยได้กลับมาเปิด OBT แล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งใน iOS และ Android นะทุกคนแล้วก็ใน Simulator ด้วย ชื่อใหม่ของเกมนี้เนี่ยแต่ก่อนนี้ที่เรามีภาพจำกันเนี่ยก็คือ Ghost Online ถูกไหมแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาได้เปิดใหม่นะครับ ชื่อว่า Ghost Soul M นะครับ เป็นเวอร์ชันมือถือเซิร์ฟไทยแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีบิดพลิ้วนะทุกคนคือมีภาษาไทยพร้อมเห็นไหมหมาผมมันยังบอกเลยว่าจงเตรียมอาหารให้พร้อมนี่เป็นคือไทยจริงๆนะทุกคนอ่ะบอกเลยนะครับ แค่เห็นภาพก็คิดถึงแล้วอะโดยรวมเนี่ยกราฟิกยังคงเป็นแบบพิกเซล สอง ดี เหมือนเดิมนะ ก็คือใน พี ซี ยังไงในอันนี้ก็อย่างนั้นเลยนะครับอ่า feel แบบยุคร้านเกมจริงๆ เหมือนได้ย้อนวัยกลับไปเล่นเป็นเด็กร้านเกมอีกครั้งอะแล้วก็ระบบในเวอร์ชันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ต่างอะไรจากที่เราเคยเล่นกันมาอ่ามากสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็มีทุกระบบที่เราต้องการเนี่ยครบไม่ว่าจะเป็นล่า monster ทำ quest ลง dungeon ครบทุกอย่างนะทุกคนสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ แต่ที่แน่ๆเลยคือเราสามารถเล่นได้บนมือถือ คือจะไปที่ไหนเราก็สามารถเล่นได้อะเออผมผมว่ามันสะดวกกว่าในการที่เราต้องไปนั่งเล่นในคอมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เวอร์ชันนี้นะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเป็นสายธรรมะหรือทำได้ตั้งแต่สร้างตัวละครนะครับ แล้วก็ฝ่ายแต่ละฝ่ายเนี่ยก็มี skill เท่ๆนะครับที่แตกต่างกันออกไปความสามารถพิเศษของ skill นั้นก็แตกต่างกันเช่นกันนะครับ อย่างเงี้ยต้องไปลองศึกษาดูกันอีกทีหนึ่งนะทุกคนคือพิมพ์ใน YouTube เนี่ยมีเพียบนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินเกม Ghost Soul M นะครับ ก็สามารถเติมได้ผ่านร้าน Pay to Win Top Up เลยนะทุกคน ผมเนี่ยแปะลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเติมเงินถูกเติมไวนะครับ ก็สามารถไปเติมได้ในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยแล้วกันนะว่าในร้านเติมเงินเนี่ยมีแพ็คไหนบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ในร้านของ Pay to Win Top Up นะครับ ก็จะมีหลากหลายเกมให้เราเลือกเลยนะทุกคนอยากจะเล่นเกมไหนเนี่ยหรือว่าอยากจะเติมเกมไหนนะครับก็สามารถเลือกได้ตามนี้เลยนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่เขารับเติมนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปดู Ghost นะครับ ก็มาดูตรงนี้เข้ามาแล้วนะครับ Ghost เนี่ยก็จะมีแพ็คโคตรเยอะเว้ยทุกคนต้องมาดูนะครับว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับ ในราคานี้เนี่ยแน่นอนว่ามันถูกกว่าการเติมบนตัวเกมจริงๆนะครับ อย่างเช่นเพชรแดงเนี่ยสองร้อยห้าสิบ บวก ยี่สิบห้า นะครับสำหรับใครที่เติมในเกมไปแล้วเนี่ยมันก็จะปลดในส่วนของอ่าการเติมคูณสองถูกปะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปเติมอีกเนี่ยในเกมมันน่าจะประมาณ ร้อย สองร้อยปะไม่เกินนี้ แต่ว่าในนี้เนี่ยก็จะราคาประมาณนี้นะครับก็คือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับเราจะได้ทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบห้าเพชรแดงอ่าแน่นอนครับว่าการเติมแบบนี้เนี่ยถูกกว่าไปเติมใน ตัวเกมแน่นอนในกรณีที่เราเติมคูณสองไปแล้วนะอ่าก็ลองมาเลือกดูนะครับ วิธีการเติมเนี่ยก็ไม่ยากเลยก็คือเข้าไปในเกมตรงนี้เนี่ยเราก็ไปก๊อปในส่วนของตรงนี้มาครับ ที่เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อแป๊บนึงนะ เชื่อมโยงตรงนี้อ่ะปึ๊บ กดที่เป็นรูปจอยเกมแล้วก็ copy ยู ไอ ดี ของท่านมานะครับ ทุกคนนี่พอเรา copy ยู ไอ ดี ของท่านมาแล้วเนี่ยนะของตัวเองมาแล้วนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าร้าน เติมตรงนี้ได้เลย แล้วก็แค่กรอกเข้าไปแบบนี้นะครับ ชื่อตัวละครเราก็ใส่ไปถูกต้องนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กดตรงนี้เพิ่มเป็น โอ เอ็น เอส แซด ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยกรอกเพื่อสนับสนุนช่องผมเต็มที่เลยนะ แล้วก็กดซื้อทันทีนะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันต้องกรอกให้ครบทุกๆช่องก่อน เพื่อที่จะสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ใครที่เติมไม่เป็นก็ลองดูแล้วกันนะครับ พอเติมเสร็จเนี่ยเราก็จะได้รับของนะทุกคน โอเค ประมาณนี้สำหรับร้านเติมเกม Pay to Win Top Up นะครับ ใครจะเติมก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใน description ได้ เติมไวนะบริการไวมากๆ แล้วก็ไม่ต้องรอนานด้วยสำหรับเกม Ghost และทุกๆเกมในเครือที่ Pay to Win เขารับเติมนะครับ มา เรามาดูกันนะครับว่ามีอาชีพอะไรบ้าง ในเวอร์ชันนี้นะครับเราก็จำเป็นต้องเลือกฝ่ายเลยนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายธรรมะกับอธรรมก็เลือกเอาอยากจะเล่นสายไหนนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นสายอธรรมตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ อาชีพเนี่ยจะมีเหมือนกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็จะมีจอมยุทธนักฆ่านักพจน์นักสู้นักล่านะครับ ทุกคนมีอะไรบ้างนี้ เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้แบบลึกมากๆนะ แค่แบบขุดลงไปประมาณหนึ่งเมตร <laughs> มาเริ่มกันที่จอมยุทธแล้วกันนะครับ อาชีพจอมยุทธเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็น ตัวละครนะครับ อาชีพที่มันค่อนข้างจะ สมดุลเอางี้ดีกว่าเล่นง่ายนะครับ ไม่ยากแล้วก็เก็บเลเวลได้ค่อนข้างดีเลยฟาร์มได้แน่นอนครับ เป็นการต่อสู้ระยะประชิดนะทุกคน status ที่จะใช้อัพสำหรับสายนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นอ่า damage เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Dex สาม Con หนึ่งนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างสมดุลเลย Dex สามจะทำให้ตีแรง Con หนึ่งจะทำให้ถึก อาชีพต่อมานะครับก็จะเป็นนักฆ่านะครับ หรือว่านินจาของเรานั่นเอง นินจาจะแบ่งได้ออกเป็นสองสายนะครับ ก็คือสายกรงเล็บและก็สายปลอกแขนนะครับ ดาวกระจายนั่นแหละที่ทุกคนเรียกเรียกกันนะครับ ซึ่งสายนี้เนี่ยนะเราจะอัพ status ยังไงก็คือ Dex สาม Con หนึ่งเหมือนกันกับจอมยุทธเลยนะครับ ซึ่งอาชีพของนินจาเนี่ยก็จะมีทั้งตีใกล้และตีไกลนะครับ ถ้าตีใกล้เนี่ยก็จะเป็นสายกรงเล็บนะครับ แล้วก็ถ้าตีไกลก็จะเป็นสายของปลอกแขนดาวกระจายนั่นเองนะ อ่า ก็ต้องเลือกเอานะครับว่าอยากจะเล่นสายไหน แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะเลือกเป็นกรงเล็บ นะครับหลังๆนะแต่ว่าแรกๆอาจจะเลือกเป็นปลอกแขนก่อนเพราะว่ามันเล่นเก็บเวลเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นนักพจน์หรือว่านักเวทนั่นเองสำหรับสายนี้เนี่ยก็จะเก่งในเรื่องของอ่าการใช้ skill ระยะกลางระยะไกลนะครับก็จะเป็นสายของไม้เท้าและพจน์อ่าพัดนะครับทุกคนความคล่องตัวเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับป้องกันก็สูงเพราะว่ามี buff ป้องกันเพิ่มให้กับตัวละครเราแล้วก็เพื่อนในปาร์ตี้ด้วยเช่นกันสำหรับสายนี้นะครับอัพ status อะไรก็จะต้องเป็น Int สามนะครับ Con หนึ่งซึ่งเปลี่ยนมาจาก Dex นะครับซึ่งอาชีพหลายๆอาชีพเนี่ยอาจจะใช้ Dex กับอ่า Con ใช่ไหมแต่ว่าอาชีพนักพจน์เนี่ยก็คือสายเวทต้องลง Int นะครับเปลี่ยน Dex เป็น Int แล้วก็ลง Con เพื่อความถึกนะครับหรือถ้าอยากแบบโคตรแรงแต่ว่าตัวบางก็ต้อง Int ล้วนไปเลยนะครับสำหรับสายนี้อาชีพต่อไปนะทุกคนนักสู้นะครับนักสู้เนี่ยก็ถ้าเราเรียกเรียกกันในแต่ก่อนนี้ก็คือจอมพลังจอมพลังนะครับหรือว่านักสู้เนี่ยก็จะมีด้วยกันสองสายก็คือสายกงจักรนะครับและก็ขวานอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับก็เป็นนักสู้ที่ใช้กงจักรและขวานเป็นอาวุธหลักเชี่ยวชาญในต่อสู้นะครับแล้วก็แข็งแกร่งด้วยอ่ะ status ที่แนะนำนะครับสำหรับสายนี้เนี่ยเราจะลง Strength สาม Con หนึ่งนะครับก็คือเราจะได้ ทั้งเลือดที่เยอะมากๆนะครับถึกขึ้นตีแรงนะครับแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่าลง Dex สาม Con หนึ่งก็ได้เช่นกันอันนี้เนี่ยก็ต้องลองไปปรับจูนกันดูแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวผมอะผมก็เชียร์ไปทาง Strength สาม Con หนึ่งนะสำหรับสายนี้และมาถึงอาชีพสุดท้ายนะครับนั่นก็คืออาชีพนักล่าหรือว่ามือปราบนั่นเองทุกคนอาชีพนี้นะครับเราจะใช้ธนูและปืนเป็นหลักเลยนะสำหรับสายอาชีพนี้แล้วก็เป็นอาชีพนะครับ ที่คนเนี่ยให้ความสนใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับสายอาชีพนี้เป็นอาวุธตีไกลนั่นเองนะครับสำหรับ การใช้ skill เนี่ยก็มีทั้งใกล้ไกลกลางนะครับมีครบทุกระยะเลยแต่ว่า status ที่เราจะอัพเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันลง Strength ใช่ไหมสำหรับจอมพลังแต่ว่าสายอาชีพมือปราบหรือว่านักล่าเนี่ยนะครับเราจะใช้ Dex สาม Con หนึ่งเหมือนกันนะทุกคนอันนี้เนี่ยก็ลองไปอัพกันได้นะครับแต่ถ้าอยากแรงก็ Dex ล้วนๆไปเลยก็ได้แต่ว่าตัวบางนะต้องบอกก่อน อ่ะก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดห้าอาชีพณปัจจุบันที่เซิร์ฟเปิดได้วันแรกนะครับทุกคนก็ตามนี้เลย และสุดท้ายนี้ของการเลือกอาชีพเนี่ยผมก็อยากจะบอกทุกคนนะว่าทุกๆอาชีพในเวอร์ชันนี้เนี่ยคือเก่งหมดทุกอาชีพเลยนะครับไม่มีอาชีพไหนที่ไม่เก่งเลยเขาปรับมาสมดุลมากๆสำหรับเกม Ghost เวอร์ชันนี้ใครอยากจะเล่นอาชีพไหนเลือกเอาเลยนะครับเอาที่ตัวเองชอบ มองแล้วว่าเออ skill สวยโอเคเล่นได้แน่นอนยาวๆเพราะว่าผมมองว่าถ้าเกิดเราไปเล่นตามคนอื่นแนะนำเนี่ยนะครับแบบว่าอันนี้นี่ดีอันนี้เก่งเนี่ยแล้วพอเราเล่นแล้วมันไม่เก่งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราก็จะเบื่อไปโดยปริยายนะทุกคนเพราะฉะนั้นเอาที่เราชอบนะครับ แล้วก็สุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ใครที่กำลังจะเริ่มเล่นเนี่ย ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆเนี่ยกับสูตรสำหรับมือใหม่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะทุกคนว่าเออเราจะควรเริ่มเล่นยังไง จะต้องทำอะไรก่อนหลังยังไงนะครับ ที่สำคัญนะครับระบบ พี วี พี เนี่ยเราก็มีด้วยนะ ก็คือเราสามารถไปสู้กับผู้เล่นท่านอื่นได้เช่นกันนะครับ ด้วยการเข้า arena ตรงนี้นี่ arena หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีให้เราสามารถไปสู้ได้เช่นกันเพียบ แล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับที่ไม่สามารถขาดได้เลยสำหรับเกม Ghost Soul M ก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงในรอบนี้เนี่ยผู้พัฒนาเขาออกแบบสัตว์เลี้ยงแบบใหม่มานะครับทุกคนที่ไม่เหมือนเซิร์ฟไหนๆเลยมีแค่ที่ไทยเท่านั้นนะครับ อย่างช่วง ซี บี ที ที่ทุกคนเห็นผมเล่นเนี่ยก็จะมีควายธนูใช่ปะหลังจากนี้จะมีสัตว์อะไรเจ๋งๆอีกต้องลองนะฮะทุกคนคือติดตามกันไว้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของแฟชั่นเกมนี้เนี่ยไม่น้อยหน้านะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรและอยากแต่งตัวแบบไหนเนี่ยก็จัดเต็มกันได้เลยนะครับมีแต่แฟร์สวยๆอยากดูไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าแฟชั่นเนี่ยมันเป็นยังไงคือแบบมันสวยจริงๆเว้ยทุกคนนี่เราใส่แบบนี้ก่อนได้เลยเห็นปะโอ้โหเพียบนะครับคือแต่ก่อนนี้ผมก็แต่งตัวแบบนะคือแบบแต่งเท่ๆเลยอ่ะคืออยากได้แบบไหนก็ใส่เอานะครับแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยของมันไม่ได้แพงเหมือนตอนนั้นแล้วไงของมันถูกไงเพราะฉะนั้นจะแต่งแบบไหนก็ลองเลือกเอาแล้วกันนะครับทุกคนส่วนตัวผมเนี่ยผมก็แต่งไปเยอะนะบอกเลยแต่งไปเยอะมาก <laughs> นี่นะครับเสื้อผ้าก็มีตามนี้เลยอ่ะเนี่ยผมก็จะแต่งประมาณนี้เดี๋ยวไปดูหมวกหน่อยละกันหมวกผมเลือกเป็นอ่าเป็นแมวเกาะหัวอ่าอันนี้นี่ครับประมาณนี้ทุกคนคือแค่นี้ก็เท่แล้วเห็นปะนี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะไก่โอ๊กอ่ะแล้วก็หลังหน่อยหลังผมเอาเป็นจริงๆตอนนั้นผมใส่เป็นหางหรือว่าปีกนะครับนี่เออผมใส่เป็นแบบเนี้ยเป็นเป็นหางอย่างนี้ก็ได้เป็นปีกก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่แต่ว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยก็คือใส่แต่งตัวประมาณนี้แหละทุกคนเป็นไงแค่นี้ก็เท่แล้วน่ารักแล้วเห็นไหมบอกแล้วว่าเกมนี้เนี่ยแฟชั่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเล่นนะครับแนวแต่งตัวเนี่ยก็เอาเลยเต็มที่นะครับมีพร้อมหมดอยากแต่งแบบไหนก็แต่งเลยแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับในท้ายคลิปนี้เนี่ยใครที่อยากจะเริ่มเล่นนะผมมีทริคเล็กๆกับสูตรสำหรับมือใหม่เนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าจะเล่นยังไงให้มันง่ายพัฒนาตัวละครให้เก่งขึ้นแบบฉบับมือใหม่สอนเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยใครที่คิดถึงเกมนี้นะครับบอกเลยต้องลองเนี่ยสำหรับเกม Ghost Soul M นะครับการกลับมาของเกมในตำนานที่เล่นแล้วเหมือนกลับไปยุคร้านเกมอีกครั้งหนึ่งนะจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะทุกคนคือเล่นแล้วมันก็น่าได้ feel อะนะครับและใครที่ไม่รู้ว่าจะดาวน์โหลดตรงไหนเนี่ยเลื่อนลงไปดูใต้คลิปได้เลยนะคือผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วแหละใครที่อ่ากดไม่ถูกหรือว่าอะไรเนี่ยทักมาสอบถามได้นะครับแล้วก็จะมีลิงก์ติดตามข่าวสารแจ้งปัญหาหรือว่าพูดคุยอะไรเนี่ยไปที่แฟนเพจ Facebook ของ Ghost Soul M นะครับก็สามารถติดต่อได้ทางลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับก่อนจะจบคลิปนี้ อยากให้ทุกคนนะครับมาเล่น Ghost Soul M กันเยอะๆนะเซิร์ฟไทยแบบว่า มากันเยอะๆเลยขนเพื่อนกันมาเล่นด้วยกันเยอะๆเลยนะครับชวนกันมาได้จอยๆได้สนุกนะครับทุกคนคือสำหรับผมผมมาเล่นเนี่ยผมก็มาคนเดียวสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยก็มาหาเพื่อนใหม่เอาข้างหน้านะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมก็ชวนมาไงเออทุกคนลองดูลองดูแล้วก็อ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนเรื่องสุดท้ายละหลายๆคนอาจจะถามผมนะครับว่าผมเนี่ยเล่นผ่านอะไรผมต้องบอกก่อนนะว่าผมเล่นผ่าน แอล ดี Player นะทุกคนสามารถเล่นโหลดได้จากโปรแกรม แอล ดี Player เลยคือใครที่เล่นในโทรศัพท์และเครื่องมันร้อนเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเล่นผ่าน อี มู ก็ได้การตั้งค่าของผมเนี่ยตั้งยังไงนะนี่เลยครับทุกคนผมนะครับตั้งผ่านตัวนี้เห็นไหมพอเราโหลดเข้าเกมอะไรมาแล้วเนี่ยเราก็มาเซตค่าตรงนี้ครับการตั้งค่าแล้วก็ตั้งความละเอียดหน้าจอประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ติ๊กตรงนี้โหมด frame rate สูงนะครับเพื่อจะให้ตัวเกมเนี่ยมันลื่นไหลมากที่สุดนะครับทั้ง Ghost Soul M หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยเขาทำอ่าระบบมาให้รองรับกับ อี มู ต่างๆก็คือเราสามารถมาปรับอะไรพวกนี้ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับทั้งระบบตัวเกมแล้วก็อาชีพเนี่ยใครมีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือใครอยากจะแนะนำตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันก่อนจากกันในคลิปนี้ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆกับสูตรสำหรับมือใหม่ให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับสำหรับในคลิปนี้ไปแล้วครับเจอกัน